จะได้เยอะได้น้อยเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม โอ้โห ดูดูบรรยากาศนะครับณเวลานี้ก็น้ำขึ้นนะครับผมเยอะ ครับปงหาปลาอะไรอยากกินแบบธรรมชาตินี่ก็เยอะเลยนะครับนี่ดู เป็นทุ่งนาน้ำขึ้นมาเต็มหมดเลย
ครับสวัสดีพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องทุกท่าน มาดูเอ เวลาน้ำจะขึ้นนะครับเขาแบบหาปลาหากุ้งหาอะไรแบบธรรมชาตินะครับนี่ อันนี้เวลาน้ำจะลดไปทีนี้ก็จะทำนาปังให้หมดเลยครับ เป็นพันพันไร่ครับนี่ทั้งหมดเลยครับ นี่มาดูกันนะครับพี่น้องครับเขาทำยังไงมายังไงครับ นั่นลูกโป่งตัวเล็ก ตามมาดิล่ะ
โอ้
โอ้จะยอมเป็นฟังจริงเหรอ
โคตรหนาวไม่ไปอ่ะ ไปเรื่องของมึง
เขา
พูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องเลย
ดูชาวนาครับครับ นี่เขาดักอย่างนี้นะครับนี่ เขาดักยาวมาก คนสามสี่สิบเมตรแล้วมั้ง ดูครับ นั่นมีปูเข้าแล้วน่ะ มีปูเข้าแล้วน่ะ แต่ช่วงเช้านะครับพี่น้องครับ เยอะมากกุ้ง นั่นขึ้นแล้วไปดูไปดูไปดูนู่นนั่นมีปลาน่ะ
มีปลา มีปู ธรรมชาติ
จังไง เพื่อจะย้อนนึกจริงเลย
นี่คอยดูครับพี่น้องครับ
ไหลอะไร
นี่นี่นี่ปลาเยอะไหมเยอะไหม โอ้โหมีแต่ปลาซิวเนี่ย
โอ้โห นี่ครับผม
มีปลาแหลมมีปู
ปูเยอะมาก
ก็เทใส่ถังเลย
นู่นไปดูอันนู้นอีกมีอันนู้นอีกเยอะนะ
ช่วงเช้านะครับ
จะเยอะกว่านี้อีก
ตึกจอกไป
จับจับทางเลยมาโชว์
ទឹកឡើងឡើងមក គឺដាក់
มีทั้งกุ้งมีอะไรด้วยนะ
ហើយលេង ឡូវ
ปลามีหลายอย่างครับ
ឡូវទឹកចុះបានដាក់ក៏បានដល់យើងនេះជួយឲ្យគ្រប់ងាយងាយបាន
มวยปีใบ
ไปโอเคเราไปดูต่อ ไปดูอันนู้นนี่ครับพี่น้องครับนั่น อันหนึ่งอันสองมีอันสาม ไปดูอีกเรา ได้เยอะได้น้อยเดี๋ยวจะไปลุ้นกันครับ นี่แบบชาวนานะครับเขาทำหากินแบบอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ จะไปเรียนแบบด้านเออได้นะครับพี่น้องครับ
ไป
โอ้โหได้เยอะกว่านี่ นั่นนั่นนั่น โอ้โห
ว้าว
ปลาซิวเยอะมากเลย ได้เยอะมาก
เทใส่ทางเลย
ទៅបានខ្ញុំពីថ្ងៃមុនបានដល់បានខ្លះខ្លះធុងពីយើនេះសឹងតាច់ធុង
นี่โอ้โห
ទឹកមេឃចឹង
นี่
ពីបីបីចូលលើ ចូលចូល
เยอะมาก เยอะมากครับนี่ เยอะมากนี่
ตอนนี้เยอะเธอไทยเขาตอบ
อันนี้ครับก็เอาไปทำพวกไอ้ปลาซิวเอ้ยพวกปลาซิวไปทำไอ้พวกนี้นะครับพี่น้องครับ
ไทยเขาตี
ของมัก
อะไรของมัก โอเคเดี๋ยวไปดูอีก เดี๋ยวไปลุยต่ออีกเดี๋ยวไปดูอีก
หามุกโคกไปตีนู้
เดี๋ยวไปลุ้นกันเดี๋ยวไปลุ้นกัน น่าจะเยอะนะวันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูก่อน น้ำคืนนี้แล้วนี่ คืนทุกวันน้ำนี่ ไปเรา ไปลุ้นกัน
โอ้ยหนาว มาดูรอบเช้าครับผม
ไป
นี่ครับผม รอรุ่นรอรุ่น
เหม็น ผักบาน อืม
ได้
ได้ทั้งกบอีก ทั้งกบมีทั้งปู
โหกุ้งกุ้ง เมนูกุ้งเต้นนะพี่วัน
อืม
จวบนี่โอ้โหสุดยอด โอ้มีทั้งกบ ด้วย
มาแล้วพี่น้องมาดูอีกจุดหนึ่ง อันนี้เป็นสองจุด อันจุดสามเดี๋ยวค่อยไปดูอีกครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน ไปเอา
โอ้ยหนาว
នេះទៅបាននោះចាំក្នុងភ័យយក
อ้าวฝนตกอีกแล้วนี่
โอ้
ฝนลินมาแล้วนี่ มีแต่ปูเยอะอ่ะ
ទៅបាន
อืม มีแต่ปู ปลาอะไรมึงวะ ฝนลินมาแล้วนี่
วันนี้กุ้งเยอะ อืม กุ้งกับปูนี่เยอะ
ปลาในตอนตอนเย็นอะปลาเยอะ
อีกจุดหนึ่ง
เดี๋ยวไปรอดูไอ้ พวกบ้านทางโน้นเขาจะนั่งเรือเอาปลามาขายอยู่บ้านนี่เยอะแยะตอนเช้าเนี่ย
อืม รอดูนั่นน่ะ
อืม ไปรอดูตรงนั้น
ปลาธรรมชาติ
เขาเอามาขายคืนนี้เขาเอามาขาย เยอะมากเลย
មានពីណៃ។
มันก็ไม่เท่าไหร่ มีแต่กุ้งกับปู
กระดาน
กุ้งกับปูเยอะ โอ้ย
กบ
แสบหลายดิ
ไหนกบมันตัวนึง ไปเล่า
กลับ แล้วนู่นน่ะ
ไป ว้าว
ว้าย ดึงมันมานี่เลย ไปไม่ได้หรอกมัน
โอ้อันนี้เยอะโอ้อู้
เยอะโคตรนี่
เยอะ
ใกล้ๆใกล้ๆหน่อย
นี่ด้วยล่ะนี่
นี่ โอ้โห
โคตรเยอะเลยนี่
นี่
สุดยอดเลย
ว้าย
ไปเรา
กลับ
ครับ